สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เรามาทำคอหมูย่างกับปอเปี๊ยะสดกินกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องหั่นหมูก่อนครับ หั่นเสร็จแล้วก็นำหมูมันไปหมักครับ ผมหมักหมูด้วยรสดีเกลือนิดหน่อย กระเทียมพริกไทย ซอสหอยนางรมแล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ ชูรส แล้วผมก็ใส่รากผักชีนิดหน่อยครับ แล้วก็ขยำให้มันเข้ากันครับ เสร็จแล้วผมก็ใส่ตู้เย็นไว้ให้รสชาติมันเข้าเนื้อครับ โอเคครับ เรามาทำปอเปี๊ยะสดกันเลยครับ ผมมีแซลมอน แผ่นปอเปี๊ยะ ขิง พริก แล้วก็ผักครับ ผมเอาน้ำเย็นลงในจานครับ จากนั้นก็เอาแผ่นปอเปี๊ยะใส่ลงไปเลยครับ ใส่ไม่นานครับ สิบวินาทีแล้วก็ได้ที่แล้วครับ พอมันได้ที่แล้วเอามันมาม้วนครับ ผมม้วนมันด้วยผักครับ แล้วผมก็ใส่แซลมอนลงไปครับ และจากนั้นผมก็ใส่ขิง แล้วก็พริกอันหนึ่งครับ แล้วผมก็ม้วนมาเลยครับ โอเคครับม้วนเสร็จแล้วเราก็จัดจานรอคอหมูย่างเลยครับ โอเคครับ เรามาย่างหมูกันครับ ย่างหมูนี่สำคัญที่สุดก็ไฟมันต้องแรงครับ โอเคครับ สุกแล้วเราเอามาหั่นครับ หั่นเสร็จนี่ก็เราก็มาแต่งจานเลยครับ โอเคครับ พ่อแม่พี่น้อง เสร็จแล้วครับ คอหมูย่างกับปอเปี๊ยะสดครับ เราเอามากินกันกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาครับ มากินข้าวกันครับ วันนี้ผมมีหมูปิ้ง แล้วก็ผมมีไอ้ปอเปี๊ยะเวียดนาม ไม่รู้ครับว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่ในในปอเปี๊ยะนี่มีไอ้แซลมอนครับ แซลมอนโรลแล้วผมมี มีข้าวเหนียว กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผมมีว่าไอ้น้ำอัดลม โอเคครับ มาครับ มากินข้าวกันครับ ผมเริ่มเลยครับ หิว ข้าวเหนียวอุ่นๆครับอืม อร่อยครับ อืม อร่อยครับ ปอเปี๊ยะ อร่อยครับอันนี้ทำเองด้วย ลองชิม อืม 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 งาซีฟู้ด <coughs> กินอร่อยครับกินกับอะไรก็อร่อยทั้งนั้นครับ อืม โอ้ ผมรนมาอันใหญ่ๆเลยครับ อือ เอาน้ำจิ้มราดครับ อืม อืม ครับ น้ำหลักนิดหน่อย อืม อร่อยครับ กินอร่อยอร่อย กินพอดีพอดีกินไม่จุกครับ โอ้เผ็ดครับ ผมกิน ผมกินพริกไม่เก่งแต่กินเผ็ดได้ครับ แต่กินพริกไม่เก่ง อืม โอ้คำเบลเลอร์เลยครับ คำใหญ่ โอ้ อืม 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 อ่า โอ้ เผ็ดครับ อืม รสชาติแซ่บ รสชาติสะใจครับ เอาครับ ถึงแล้วครับ เอาคำใหญ่ๆเลยครับคราวนี้ อืม โอ้คำนี้ อันใหญ่ครับ อู้ อืม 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 โอเคครับโห ผมเริ่มอิ่มแล้วครับ แต่ สองอันนี้อร่อยมากครับ แบบ เข้ากันมาก อันนี้เผ็ดๆอันนี้ มีแซลมอนอยู่ แล้วก็มีผักโอ้โห ราดนี่ อร่อยครับ อร่อยทุกคำ แต่ผม <laughs> อิ่มแล้วครับ อืม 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 เหลือ เหลืออยู่สอง เหลืออยู่สองอันครับ แต่ไม่เป็นไรครับผมใส่ ในตู้เย็นไว้แล้วก็ กิน กินพรุ่งนี้ ครับผม อู้ เผ็ด อืม ซีฟู้ด ซีฟู้ดวันนี้ทำเผ็ดครับ อร่อยครับ กินอร่อยอร่อยกินไม่จุกกินพอดีพอดีครับ โอ้โห โอเคครับผม อ่าผมกินผมอิ่มแล้วครับ เหลืออยู่สองก้อน แล้วก็พริกเหลือนิดนิดหน่อย กินพริกกินพริกเป็นครับแต่กินกินไม่เก่ง โอเคครับถ้าพ่อแม่พี่น้องชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ผมอิ่มครับวันนี้ ของอร่อยมากครับ โอเคครับ เจอกัน Ep หน้าครับ สวัสดีครับ